วันนี้เป็นการทำนายของคนที่เกิดวันพุธประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2568 เราจะมาดูเรื่องการงานการเงินและความรักของคนที่เกิดวันพุธ เป็นการทำนายไพ่แบบรวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด สิ่งที่ดีให้รับไปสิ่งที่ไม่ดีให้ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันพุธเป็นไพ่ The World กลับหัว จะหมายถึงความรู้สึกไม่สมบูรณ์หรือการที่ยังไม่บรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ อาจจะหมายถึงการที่คุณยังคงมีงานที่จะต้องทำเพิ่มเติมยังไม่สามารถมีความสุขเป็นอิสระอย่างที่ใจต้องการได้ ในเรื่องของงานคนที่เกิดวันพุธ ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันพุธเป็นไพ่ The Magician กลับหัว จะหมายถึงอาจจะมีการจัดการเรื่องการเงินไม่ดีหรือการ หลอกลวงทางด้านการเงิน คุณอาจพลาดโอกาสในการทำกำไรหรือการลงทุน การเริ่มต้นการลงทุนหรือ การเงินอะไรใหม่ๆ ในช่วงนี้ จะไม่ดีต้องมาทบทวนวางแผนใหม่นะครับในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันพุธ เรื่องความรักคนที่เกิดวันพุธเป็นไพ่สองถ้วย จะหมายถึงความเข้ากันได้อย่างดี อารมณ์เข้ากันได้ ต่างฝ่ายต่างแลกเปลี่ยนความคิดอารมณ์ความรู้สึกซึ่งกันและกันมีความรักให้แก่กัน ถ้าเป็นคู่รักกันแล้วก็จะเรียกได้ว่า ดีมาก หากมีปัญหาก็สามารถข้ามผ่านไปได้ด้วยดี เข้าใจกันและรักกัน หากเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังคุยนั้นก็ ต่างฝ่ายต่างรักกันมีช่วงเวลาที่ดีๆให้กัน มีโอกาสที่จะไปอัปเดตกันไปทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันเป็นอย่างดีในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันพุธ ในเรื่องการแนะนำของไพ่เป็นไพ่สามเหรียญกลับหัว ถ้ายังไงแล้วไม่ได้ปรึกษาหรือร่วมมืออะไรกับใคร หรือเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ก็อาจจะต้องหันไปลองหาวิธี หารือร่วมมือกับคนอื่นมากขึ้น หรือหากมีการปรึกษาร่วมมือกันแล้วก็ควรจะต้องรอบคอบคอยดูทิศทางให้ดี เพราะแนวทางที่ได้หรือที่ร่วมมือกันมันอาจจะผิดทาง ต้องรอบคอบศึกษาหาคนที่เชี่ยวชาญมาปรึกษานะครับในเรื่องของคำแนะนำของไพ่ ในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องการปรึกษาหารือแนวทางการรักษาที่อาจจะผิดทาง การรักษาไม่ได้ผลเท่าที่ควรควรมีความรอบคอบ ศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆมากขึ้น ส่วนโรคต่างๆจะต้องระมัดระวังเหมือนแบบไพ่สามเหลี่ยมปกติ อาจจะรุนแรงมากกว่าเดิม ในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดวันพุธ